สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามา ไหว้พระนะครับที่วัดพระบรมธาตุ บ้านตากอยู่ที่อำเภอบ้านตากนะครับจังหวัดตาก พอเราเข้า มาในวัดนะครับ บริเวณขวามือนี่ครับก็จะเป็น หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีลานจอดรถอย่างกว้างขวางเลยนะครับอยู่ในบริเวณนี้ เราสามารถที่จะเดิน ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อทันใจที่อยู่ด้านบนได้เลยนะครับ นี่ครับบริเวณรอบๆอยู่ด้านหน้าของ หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นี้นะครับ ก็จะมี ร้านค้า ที่จะมาขาย ของนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางมากสามารถที่จะจอดรถได้หลายคันไม่ว่าจะเป็น รถ ตู้หรือว่ารถบัสนะครับ ที่วัด พระบรมธาตุบ้านตาก เขาก็เปิดให้เราได้มา นมัสการ หลวงพ่อทันใจ เสร็จแล้วก็ มาไหว้ พระธาตุนะครับ เปิดให้บริการ กับ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ เข้ามากราบไหว้ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ นี่ครับเราสามารถที่จะเดินขึ้นมาด้านบน ของ หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นะครับ ที่อยู่บริเวณด้านบนนี้ เขาก็จะมี ที่นี่ครับที่ให้เราได้กราบ หลวงพ่อทันใจเพื่อที่จะขอพรหรือว่าจะอธิษฐาน แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ และด้านในก็จะมี พิพิธภัณฑ์ พระบรมธาตุนะครับด้านในก็จะมี องค์หลวงพ่อทันใจ ซึ่งเป็นองค์สีขาวนะครับที่อยู่ด้านใน เราก็สามารถที่จะมา ไหว้ หลวงพ่อทันใจเพื่อที่จะ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองก็ได้นะครับ ส่วน อีกด้านหนึ่งนั้นก็จะเป็น ที่จัดแสดง หรือว่าเก็บรวบรวม ที่เป็นพระ ที่ทำจากไม้หรือว่าเป็นหีบ ทำ หรือว่าเป็นตู้ทำ ไม่ว่าจะเป็นพวกเงิน สกุล หลายๆสกุลนะครับที่เป็นเงินโบราณ นะครับตู้เพลง เครื่อง สังคโรคนะครับแล้วก็เป็นอาวุธโบราณของใช้ ที่เป็นของเก่าแก่ที่ไม่ได้มีใช้ในปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ก็จะเก็บรวบรวมไว้ ให้กับ คนที่อยู่ รุ่นหลังนะครับได้ศึกษา ตรงนี้ก็จะเป็น ที่บูชานะครับ พระพุทธรูป ที่เป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อทันใจที่เป็น องค์สีขาวหรือว่าสี ทองนะครับ แล้วก็มีหลายขนาด ด้านใน ก็จะเป็นวิหารของหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่ผู้คนที่มีจิตศรัทธาที่มาที่จังหวัดตากส่วนใหญ่ก็จะมาไหว้ แล้วก็มาขอพร หลวงพ่อทันใจนะครับ เพื่อที่จะ ให้เป็นสิริมงคลให้กับตนเองนะครับ ก็มีมาอยู่เป็นประจำประจำนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตู้ไปรษณีย์ ส่งบุญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้ไปรษณีย์ส่งบุญอุทิศ อุทิศให้แด่ ให้แด่ใครก็ นี่เราก็จะมีช่องที่เขียนไว้ให้อยู่นะครับ เราก็บริจาคตามจิตศรัทธา เสร็จแล้วก็จะเป็นนี่ครับเป็นพระบรม เป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่เลียนแบบมาจากเจดีย์ชวาเดกองนะครับของพม่า ตรงนี้เป็นอุโบสถนะครับ ที่มีประตูเป็นไม้แกะสลักที่สวยงามมากนะครับตรงหัวบันไดนั้นเป็นนาค สี่หัวเลยนะครับ ประวัติพระบรมธาตุ บ้านตากนะครับอยู่ที่ตำบลเกาะตะเภาอำเภอบ้านตากจังหวัดตากฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิงเดิมวัดแห่งนี้เป็นเมืองตากเก่าก่อนที่จะมีการย้ายตัวเมืองไปอยู่ที่ ตำบลระแหงตัวเมืองตากในปัจจุบันห่างจากทางทิศใต้ประมาณสามสิบกิโลเมตรอันมีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ล่องเรือเสด็จไปเมืองลำพูน หยุดพักบริเวณณแห่งนี้พบว่าเป็นเมืองร้างจึงได้สั่งให้มีการฟื้นฟูบูรณะเมืองแห่งนี้จนกลายเป็นชุมชนเมืองตาก วัดพระบรมธาตุบ้านตาก ยังปรากฏในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง ที่ทรงกระทำยุทธหัตถีชนะศึกเจ้าเมืองชอด บนเนินเขา ใกล้กับพระบรมธาตุประมาณห้าร้อยเมตร ตามตำนานพระเจ้าเลียบโลก ซึ่งเขียนเป็นภาษาเหนือกล่าวไว้ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จโปรดสัตว์ ล่องมาตามลำน้ำปิงพระองค์ได้เสด็จมายังดอยมหิยังกะ ในเขตตัวเมืองตากตรัสกับพระอานนท์ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่สำราญรื่นรม หากเรา ตถาคตปรินิพพานแล้วให้นำอัฐิและเกศากลับมายังดอยมหิยังกะ ภายหลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพานพระอรหันต์ทั้งสี่ได้นำพระบรม มสา ริกธาตุของพระองค์พร้อมด้วยเกศาอีกสี่องค์ มาประดิษฐานยังดอยมหิยังกะ แล้วก่อเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วนำพระพรหมสารีริกธาตุบรรจุไว้ในเจดีย์ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ต่อมาพระครูพิทักษ์พระบรมธาตุวงเล็บทองอยู่ ได้ไปนมัสการพระธาตุชเวดากองณ กรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่า ท่านจึงได้จำมาก่อสร้างองค์พระเจดีย์ เหมือนเจดีย์ชเวดากองล้อมกลุ่มองค์เก่าไว้ ปิดทองสวยงาม พระครูพิทักษ์บรมธาตุวงเล็บพราน เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุบ้านตาก กล่าวถึงประวัติของหลวงพ่อทันใจ วัดพระบรมธาตุบ้านตากว่า ตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นลูกวัดพระครูบาตาอดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อน ได้ปรึกษากับศรัทธาญาติโยมว่ามีความประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นสักหนึ่งองค์ และศรัทธาญาติโยมได้พร้อมใจร่วมกันนุ่งขาว ห่มขาว เริ่มก่อพุทธรูปก่ออิฐถือปูนปางมารวิชัย หน้าตัก สามสิบสอง นิ้วและลงรักปิดทองคำเปลว ก่อนประกอบพิธีพุทธาภิเษกหนึ่งวันกับหนึ่งคืน เสร็จพอดี โดยคณะศรัทธาได้ตั้งชื่อว่าพระเจ้าทันใจ เพราะทำเสร็จเร็วทันใจต่อมามีญาติโยม ได้มาตั้งจิตอธิษฐานขออะไรก็ได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนับเวลาจนปัจจุบัน ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ